อ้าวสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับวันนี้นะครับมาจัดชุดสปิ๋วนะครับที่สีเจ็บที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเรียกได้ว่าแค่ถือเข้าบ่อนี่ก็หล่อสุดแล้วนะครับนี่ใครที่เป็นสายแฟชั่นนะครับสีสันสีสันนะครับแหมถือเข้าบ่อนี่ต้องเกิดถือเข้าบ่อนี่ต้องเกิดนะครับอ่าหรือว่าใครที่จะเอาไปตกปลาหมึกนะครับใครที่จะเอาไปตีเหยื่อปลอมวังนะครับชุดนี้สามารถใช้งานได้ครอบคลุมเลยนะครับกับชุด Electa Midas นะครับตัวนี้นี่เป็นตัว All New ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาดูคันเบ็ดกันก่อนนะครับเพราะว่าคันตัวนี้ขายดีมากนะครับและข้อสำคัญคือไกด์อ่ะมันสวยมากนะครับแบงก์ก็เป็นสีไทเทเนียมนะครับทั้งคันอันนี้ไล่ให้ดูเลยครับบอกเลยใครที่เป็นสายแฟชั่นนะครับใครที่ชอบสีสันนะครับถือเข้าบ่อแล้วจี๊ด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 นะครับจัดตัวนี้ได้เลยนะครับกับเจ้า Electa Honos นะครับ Limited Edition เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสีพิเศษนะครับนี่ให้ดูคันพอมันโดนแสงเห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนสีนะครับพอมันโดนแสงมันจะเปลี่ยนสีนะครับฉะนั้นเวลาไปอยู่ในบ่อนะครับโดนแดดนี่สวยแน่นอนครับเด้งออกมาเลยนะครับสวยแบบเด้งออกมาเลยนะครับอยู่ท้ายบ่อก็เห็นนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นไกด์สีใหม่ครับสีไทเทเนียมครับหรือสีลุ้งนะครับเข้ากับคันเบ็ดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานสวยๆแต่งจบๆนะครับท้ายทรงพินบอลลิ่งนะครับเอกลักษณ์ของ Electa นะครับมาพร้อมกับรีซีทแต่งนะครับนี่รีซีทแต่งตัวนี้อยู่ในคันตกปลาหมึกนะครับของญี่ปุ่นนะครับแพงมากผมบอกได้เลยว่ารีซีทตัวนี้อยู่ในคันของญี่ปุ่นตัวหนึ่งนะครับแพงมากนะครับนะสวยบอกได้เลยและน้ำหนักเบาครับน้ำหนักเบานะครับใครที่จะเอาไปสปิวนะครับอย่างมันผมบอกได้เลยว่าเอาไปสปิวอย่างมันนะครับแต่ว่าโดยพื้นแท้ของเขาแล้วเนี่ยเขาคือคันตกปลาหมึกนะครับเขาคือคันตกปลาหมึกนะครับฉะนั้นใครที่จะซื้อชุดนี้ไปตกปลาหมึกก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับหรือใครที่จะเอาไปเก็บตกงานวังนะครับตีหัวจิกสักห้ากรัมสามกรัมอย่างเงี้ยนะครับต้องการคันอ่อนๆนะครับตีไกลๆเป็นพวกงานเก็บตกนะครับนะตีพวกดีคอนแทคนะครับนะตีเหยื่อปลั๊กตัวเล็กกระดีจิ๋วนะครับจัดชุดนี้ได้เลยนะครับเรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับนะมาดู weight นิดนึงครับความยาวแปดฟุตสามครับ weight หกขีดสิบสองนะครับนะ พี อี ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดห้า ตีเหยื่อเริ่มต้นสามกรัมก็อย่างที่บอกนะครับเขาเป็นคันตกปลาหมึกนะครับแต่ว่าหลายคนที่ซื้อผมไปก็เอาไปตกสปิวบ้างนะครับนะเอาไปตกสปิวเอาไปตกปลาหมึกเอาไปตีเหยื่อปลอมได้หมดเลยนะครับเห็นคันเล็กๆอย่างนี้นี่ลูกค้าผมผิดคิวโดนกระพงไซส์สี่ไซส์ห้าโลก็งัดกันมาแล้วนะครับสบายๆนะครับอ้าวคันที่เอามาจัดชุดนะครับก็จะเป็นคัน แปดจุดสาม นะครับอ่ากับคันที่ความยาว แปดจุดหก นะครับ ก็คือ weight เดียวกันนะครับ weight เดียวกันนะครับ ส่วนรอกไม่พูดถึงรอกตัวนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้มาแรงที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีใครให้มากกว่านี้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเกินคุ้มนะครับ เกินคุ้มนะครับ และสีมันโคตรตัดกับคันน่ะ ดูครับ สีมันโคตรตัดกับคันนะครับ ตัวนี้คือเจ้ารอกทามายาไมดาสนะครับ All New ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่า แถมให้จุกๆครับ นี่แถม spool ตื้นให้หนึ่งลูกนะครับ แถม spool ตื้นให้หนึ่งลูกนะครับ spool อย่างเดียวก็ห้าร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับ แถมเสากันล้มครับ นี่เสากันล้มนะครับ แถมให้เลยนะครับ ซื้อแยกก็ประมาณสามร้อยบาทนะครับ แล้วเป็นเสาแบบเจาะรูนะครับ ไอ้รูตรงเนี้ยหลายคนถามพี่มันเอาไว้ทำอะไร เวลาเราเดินย้ายหมายครับ ให้เอาตะขอมาเกี่ยวที่ตรงนี้นะครับ หรือว่าเอาเหยื่อปลอมมาเกี่ยวที่ตรงนี้นะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยจะได้ไม่ต้องเอามือเอื้อมไปดึงที่ไกด์นะครับ แล้วไกด์กับคันเบ็ดเราก็จะไม่มีรอยนะครับ นี่เอามาเกี่ยวที่รูนี้นะครับ ใส่แขนคู่ให้นี่ครับ ใส่แขนคู่ให้โคตรหล่อแขนอย่างเดียวไปซื้อแยกนี่ก็หลายร้อยนะครับ เจ็ดแปดร้อยนะครับ ก็เรียกได้ว่า option แน่นๆ option แน่นๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ดีไซน์ Japan ครับ จัดเต็มขนาดนี้ แถมขนาดนี้ครับ เกินคุ้ม เกินคุ้มครับ รอกมีสองสีนะครับ นี่เผื่อใครที่ดวงไม่ค่อยถูกกับสีแดงนะครับนะใครที่ดวงไม่ค่อยถูกกับสีแดงก็จัดสีฟ้าได้นะครับ สีฟ้าตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับอิเมอไรดัสเลยนะครับนะแต่ตัวนี้ชื่อไมดัสนะครับ ตัวนี้เบอร์ สองพัน นะครับ เบอร์ สองพัน แต่ขนาดเนี่ยมันจะเท่ากับไดว่าเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ตัวเนี้ยขนาดตัวรอกเนี่ยจะเท่ากับไดว่าเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ ใส่แขนคู่ให้ เกียร์เป็นแบบแข็งนะครับ มาพร้อมกับซีลกันน้ำเข้านะครับ ลูกปืนนี่มาดูใกล้ๆกันเลยครับ ลูกปืนนะครับเจ็ดตลับนะครับ เบรกอยู่ที่ หกจุดห้า กิโลนะครับนะ spool อลูมิเนียมแถมฟรีเป็น spool ตื้นอีกหนึ่งลูกนะครับ แขนเป็นแขนคู่ระบบเกลียวมาพร้อมกับเสากันล้มนี่ครับ เสากันล้มคือตัวนี้นะครับนะก็ จุสายกันจุกๆไปเลยครับ ตามนี้เลยนะครับ จุสาย ศูนย์จุดแปด ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ นะส่วน spool ลึกนี่จุสาย หนึ่งจุดห้า ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ น้ำหนักตัวรอกอยู่แค่ สองร้อยสี่สิบสาม กรัม ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ เพราะว่าราคามันไม่แรงนะครับ ราคามันไม่แรงอ่ะผมไล่ดูความสวยของคันไปด้วยเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะมีชุดแบบสวยๆสักชุดหนึ่งหรือใครอยากจะซื้อให้แฟนนะครับอ่าอยากจะซื้อให้แฟนไปตกด้วยกันนะครับ แต่แฟนก็จะให้ใช้สีดำๆดำไม่ก๊อปมันก็ดูเก่านะ ดูแก่นะครับ ก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ สีสันสีสันนะครับ หรือใครเป็นวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นยุคใหม่นะครับ อยากตกสปิวนะครับ อยากตกสปิวนะครับ จัดชุดนี้ครับ รับรองเกิดแน่นอน อ่าชุดนี้นะครับผมจัดโปรอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย เราจะได้รอกหนึ่งตัวนะครับ สปูลแต่งหนึ่งอัน เสากันล้มหนึ่งอัน แล้วก็เป็นแขนคู่ระบบเกลียวนะครับนะทางร้านจะแถมสาย พี อี ศูนย์จุดแปด ให้นะครับ สาย พี อี ศูนย์จุดแปด เนี่ยเราก็มาใส่กับสปูลตื้นนะครับ เอาไว้ตกปลาหมึก เอาไว้ตีเหยื่อปลอม ยังไม่พอนะครับ หลายคนบอกพี่แล้วผมตกสปิวอะอ่ะผมจัดให้ผมแถม เอ็น ให้อีกหนึ่งม้วนครับ เอาไว้ใส่สปูลลึกอ่ะเรียกว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ เอ็น เอาไว้ใส่สปูลลึกนะครับ ไว้ตกสปิวนะครับ ตกหน้าดินนะครับ ตีไร้สารนะครับอ่าส่วนสาย พี อี ที่แถมนะครับ เอาไว้ใส่สปูลตื้นนะครับ ก็จัดให้จุกๆเลยนะครับ จัดให้จุกๆนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ถึงหน้าบ้านนะครับ ผมจัดแค่ กี่ชุดดี สีละสิบชุดแล้วกันนะครับ จัดให้แค่สีละสิบชุดนะครับอ่าสองเก้าเก้าเนี่ยนะครับ จะเป็นคัน แปดจุดสาม นะครับ ส่วนคัน แปดจุดหก จะเพิ่มเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็น สามพันเก้าสิบ บาทนะครับ ของแถมเหมือนเดิมนะ โอเค ก็ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง สุขุมวิท แปดสิบห้า ได้เลยนะครับ อย่าลืมพิมพ์แจ้งความยาวแล้วก็สีมาให้เรียบร้อยนะครับ บอกได้เลยว่าใครพลาดชุดนี้นี่เสียใจด้วย สวยมากจริงๆนะครับ และความเหนียวเนี่ยหายห่วง หายห่วงนะครับผม โอเค งั้นคงต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ